สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ยายสิลงมาเก็บผลไม้หน้าเหวค่ะ นี่ดกมาก โอ้โห เน่าหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เน่าหมดแล้วกว่าจะได้กิน เยอะมากเลยค่ะ นี่ดกมาก แต่มัน มันลูกมันเล็กมันแกนหรือยังไงไม่รู้ เพราะว่ายายสิไม่ได้ให้เอ่อ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะเนี่ย ดกมากแต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เยอะมาก เสียหมดเลย เนี่ยค่ะ ดกมาก มันไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ มันเอาเท่านี้ก่อนนะคะ พามาเก็บหน้าเหว มีไอ้นี่ด้วยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ